ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ชาฉุยฟงนะคะ ที่จังหวัดเชียงราย เราจะมาดูไร่ชา ที่ท่านพ่อท่านแม่สร้างเอาไว้ <laughs> ท่านพ่อท่านแม่คนอื่นไม่ใช่ของเรา เดี๋ยวจะพามากินขนม แล้วก็มากินชา ที่ไร่ชาฉุยฟงนะคะ อยู่เชียงรายนะ ตอนนี้เราอยู่เชียงราย ไร่เขาใหญ่มาก แล้วก็สวยมาก เนี่ยดูดิ เนี่ย
คนเยอะยิ่งใหญ่
บรรยากาศ เนี่ย ดูสิ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปกินขนม นี่ทุกคนข้างล่างก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะคะ นี่บรรยากาศชา ไร่ชาฉุยฟงนะคะ โหยไร่ใหญ่มากเลยอะ สวยมาก ไปเดี๋ยวเราลงไปกินขนมข้างล่างนี่มีคาเฟ่อยู่ข้างด้านล่างไป นี่คาเฟ่จะอยู่ข้างล่างนะคะ เมื่อกี้ก็คือข้างบนขึ้นมาชมวิวถ่ายรูปได้ ไปเลย ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปคาเฟ่ที่สองอีกฝั่งหนึ่งนู่นฝั่งข้างหลังเรา เนี่ยตรงนั้นอะ ตรงนั้นเดี๋ยวจะไปตรงโน้นก็ไปถ่ายรูปเพราะว่ามันจะมีป้ายไร่ชาฉุยฟงตรงนี้ จะได้เห็นป้ายด้วยไป เดี๋ยวเราขับรถไปจอดฝั่งโน้นกัน ฝั่งนี้คนเยอะ ฝั่งนี้คนจะเยอะกว่าฝั่งนู้น ไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันไปถ่ายรูป นี่ข้ามมาฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างใน ไปถ่ายรูปกันคนเยอะนะเนี่ยฝั่งนี้
ต้องอย่างนี้แหละ
นี่ไงฝั่งนี้เขาก็จะเห็นป้ายไร่ชาฉุยฟง
ฝั่งนี้ก็สวยนะ
เออ โอ้วิวสวยนะเนี่ย นี่ฝั่งนี้ก็สวยทุกคนเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเห็นป้ายนี่ไงไร่ชาฉุยฟง ไปเดี๋ยวจะพาลงไปถ่ายรูปกัน นี่ข้างล่างทุกคน มีบ่อปลาคราฟด้วย นี่ เป็นไงวิวสวยมาก เนี่ยเดินลงไปถ่ายรูปข้างล่างได้นะ ไปเราเดินลงไปถ่ายรูปข้างล่างกัน ไปชมไร่ชา
เราไปถ่ายตรงนั้นกันไหม
นี่หามุมถ่ายรูปกัน ห้ามเด็ดยอดชานะคะ
เสียวจังเลยอ่ะ เขาไม่ให้อาจารย์อยู่ตรงนั้นนะ
นี่
นะครับ
ให้อยู่ตรงมุมระวังตก
โอเค เอาลงกระเป๋าหน่อย เอามือลงกระเป๋าด้วย เออ สวย นั่นแหละ สวยเลย เออ
<laughs> ล้วงกระเป๋าพร้อมหาเรื่อง เอาสวยๆดีกว่า เราเป็นคนสวยๆ
เออ
เราไม่ใช่คน
<laughs> เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไง
เรากำลังเก็บตาอยู่
เราเป็นนางฟ้า
สวย
เราไม่ใช่คน เราเป็นนางฟ้า
หน้าไปทางนี้บ้างนั่นแหละ
เดี๋ยวเขาจะมาฉีดยาฆ่าแมลงแล้วป้าแล้วเขาเรียกว่าเราเป็นหนอนชาเขียว
โอเค นั่นแหละ สวย
ทุกคนก็ได้ดูรูปที่ถ่ายสวยๆกันแล้วนะคะ แล้วก็ดูวิวสวยๆของไร่ชาฉุยฟงนะคะ ใครจะมาก็แวะมาได้นะ อยู่เชียงรายมาเที่ยวเชียงรายก็แวะมา ขนมก็ขนมเค้กอร่อย แล้วก็น้ำก็อร่อยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย